สวัสดีครับทุกท่านครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิเคราะห์บอลจริงจังพอดแคสต์บน workpoint today นะครับ วันนี้ผมเอ็มนพจักรอัตนนท์จะมาอ่านบทความที่เขียนโดยวิศรุต สินพงศพร บนเพจวิเคราะห์บอลจริงจัง กับดราม่าที่ใหญ่สุดในวงการกีฬาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันมวยกรง MMA ที่ฟลอริดา เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อผู้จัดการแข่งขันเนี่ยจับเอาผู้หญิงข้ามเพศหรือว่า trans female มาต่อสู้กับผู้หญิงจริง ซึ่งผลปรากฏว่าผู้หญิงจริงเนี่ยโดนล็อกคอก่อนแพ้ยับเยินชนิดสู้กันไม่ได้ เรื่องนี้มีข้อถกเถียงกันอย่างรุนแรง มีทั้งฝ่ายที่บอกว่าเอาคนแปลงเพศมาเจอกับผู้หญิงจริงๆ มันก็ได้เปรียบสิ แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าผู้หญิงแปลงเพศก็คือเปลี่ยนเพศสภาพมาเป็นผู้หญิงแล้ว ก็ต้องจับมาสู้กับผู้หญิงนั่นแหละถูกแล้ว ก่อนที่จะไปที่ดราม่านี้ เราจะย้อนไปดูกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นเมื่อฟังเรื่องนี้จนจบแล้วเนี่ยอยากให้ลองพิจารณากันนะครับว่า คุณผู้ฟังเนี่ยอยู่ฝ่ายไหนในเรื่องนี้กันครับ ในปัจจุบันเรื่องของเพศเนี่ยมีความหลากหลายมากนะครับ มีทั้ง straight มีทั้ง LGBTQ+ มีนิยามฉีกออกไปหลายแบบ คนเราเนี่ยสามารถมีรสนิยมทางเพศแบบใดก็ได้ทั้งนั้น ไม่มีข้อจำกัดใดทั้งสิ้น สำหรับในตัว T ของ LGBT เนี่ยย่อมาจากคำว่า Transgender หรือว่าคนข้ามเพศ โดยในตัว T นั้นก็แบ่งเป็นกลุ่มย่อยให้เข้าใจได้ง่ายดังนี้ครับ กลุ่มแรกคือ cis male คือคนที่เกิดเป็นชาย และรู้สึกว่าตัวเองคือเพศชาย กลุ่มที่ 2 คือ cis female คือคนที่เกิดเป็นผู้หญิง และรู้สึกว่าตนเองนั้นคือเพศหญิง กลุ่มที่ 3 คือ trans male คือคนที่เกิดเป็นหญิง แต่ว่าข้ามเพศมาเป็นชาย กลุ่มที่ 4 คือ trans female หรือว่าคนที่เกิดเป็นชาย แต่ว่าคนที่ข้ามเพศมาเป็นเพศหญิง จาก 4 กลุ่มเนี่ยถ้าเป็นกลุ่ม cis ก็ไม่มีประเด็นอะไรครับ เพราะว่าเป็นเพศที่อยู่ในกรอบของสังคมโดยปกติทั่วไปอยู่แล้ว แต่กับกลุ่ม trans เนี่ยมันอาจจะมีประเด็นขึ้นมา ในแง่ว่าคุณจะเป็นชายก็ไม่ใช่ เป็นหญิงก็ไม่เชิง แล้วควรจะจัดอยู่ในประเภทไหนกันล่ะ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเข้าห้องน้ำถ้ามีใครสักคนที่เป็นผู้ชาย แต่บอกว่าใจของเขานั้นเป็นผู้หญิง ร่างกายใหญ่โตบึกบึน แถมยังมีอวัยวะเพศชายอยู่ แต่ว่าแต่งกายเป็นหญิง แบบนี้ควรจะเข้าห้องน้ำชายหรือว่าหญิง ยิ่งกับวงการกีฬายิ่งมีความซับซ้อนไปกันใหญ่ ถ้ามีผู้ชายสักคนที่แปลงเพศแล้ว แต่ว่า body ยังตัวโตกำยำ อย่างนี้เนี่ยควรจัดให้แข่งในประเภทชายเดี่ยวหรือว่าหญิงเดี่ยว ทั้งหมดนี้เป็นข้อสงสัยที่ยังคงถกเถียงกันอยู่นะครับ ในการแข่งกีฬาคุณเป็นเลสเบี้ยนหรือว่าเกย์ทุกอย่างเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ยกตัวอย่างเมแกน ราพิโนนักฟุตบอลทีมชาติสหรัฐ ประกาศว่าตนเองนั้นเป็นเลสเบี้ยน แต่ก็ลงแข่งบอลหญิงได้ตามปกติ หรือว่าทอมเดลี่นักกระโดดน้ำชายชาวอังกฤษที่ประกาศว่าตนเองนั้นเป็นเกย์แต่ก็ลงแข่งประเภทชายได้ไม่มีใครว่าอะไร แต่ว่ากลุ่มทรานส์นั้นมันแตกต่างออกไปครับ เพราะว่าต่อให้ชายข้ามเพศมาเป็นหญิงแล้ว แต่ว่าโครงสร้างร่างกายต่างๆ ก็ยังมีความเป็นผู้ชายอยู่มาก แล้วมันจะไม่เป็นการเอาเปรียบผู้หญิงแต่กำเนิดหรอกหรือ เรื่องนี้มันเคยมีกรณีศึกษาครับ ย้อนกลับไปในปี 2013 มีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าฟอลลอนฟ็อกซ์เขาเคยเป็นทหารที่กองทัพเรือสหรัฐ หลังออกจากการเป็นทหาร เจ้าตัวมีความรู้สึกว่า ตัวเองจริง ๆ แล้วเป็นหญิง แต่แค่เกิดมาในร่างผู้ชายเท่านั้น จึงทำการเก็บเงินและบินมาที่ประเทศไทย เพื่อทำการผ่าตัดแปลงเพศและทำหน้าอกที่โรงพยาบาล BNH หลังจากผ่าตัดเสร็จ ฟอลลอนฟ็อกซ์ก็ไปสมัครร่วมการแข่งขัน MMA แต่คณะกรรมการไม่รู้ว่าจะให้ฟ็อกซ์แข่งในประเภทชายดีหรือเปล่า เพราะว่าเฉือนอวัยวะเพศไปหมดแล้ว แถมมีหน้าอกอีกต่างหาก สุดท้ายจึงจับเขาส่งลงแข่งในประเภทหญิงแทน โจโรแกน commentator คนดังวิจารณ์แหลกนะครับว่า ก่อนอื่นเลยนะ เราไม่สามารถเรียกเธอว่าเป็นผู้หญิงได้ เธอคือคนแปลงเพศ แม้ว่าจะผ่าตัดแล้ว แต่ว่าการผ่าไม่ได้เอาความแข็งแกร่งของกระดูกออกไป ถ้าคุณดูฝ่ามือของผู้ชายกับฝ่ามือของผู้หญิง จะเห็นเลยว่ามันมีรูปแบบที่ต่างกัน ของผู้ชายจะแข็งกว่าหนากว่า ข้อต่อต่างๆ จะแข็งแรงกว่า เวลาใช้กำปั้นชก ผู้ชายจะชกได้แรงกว่าผู้หญิง แค่นี้ก็น่าจะชัดเจนแล้วนะ แต่ณเวลานั้นถือว่าเป็นเคสแรกที่เกิดขึ้นครับ คนไม่รู้ว่าควรจะทำตัวอย่างไร ก็เลยตามเลยไปก่อน แต่ก็มีเหตุสลดเกิดขึ้น ในไฟท์ที่ฟอลลอนฟ็อกซ์ซึ่งเป็นหญิงข้ามเพศ ต่อสู้กับทามิก้าเบรนส์ซึ่งเป็นหญิงปกติ ในวันที่ 13 กันยายน ปี 2014 ปรากฏว่าทามิก้าโดนอัดเละ จนสมองกระทบกระเทือน และกระดูกร้าวน็อกกันตั้งแต่ยกแรก เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นทำให้กระแสสังคมโจมตีหนักว่านี่มันไม่แฟร์เลยสักนิด และจากนั้นก็ไม่มีผู้จัดคนไหน กล้าให้งานกับฟอลลอนฟ็อกซ์อีก หลังจากนั้นประเด็นการจับผู้หญิงข้ามเพศมาต่อสู้กับผู้หญิงจริงก็เงียบหายไปนานครับ จนล่าสุดในปีนี้ มีผู้หญิงข้ามเพศอีกคนหนึ่งชื่อว่าอลาน่า แม็คลาฟลิน สมัครแข่งขัน MMA เพื่อสู้กับผู้หญิง แม็คลาฟลินเคยอยู่หน่วยรบพิเศษของกองทัพบกสหรัฐมา 6 ปี แต่มาค้นพบภายหลังว่าตนเองอยากเป็นเพศหญิง จึงลาออกแล้วทำการแปลงเพศก่อนจะ take ฮอร์โมน เพื่อแปลงสภาพให้เข้าใกล้เคียงความเป็นหญิงมากที่สุด จากนั้นแม็คลาฟลินก็ประกาศขอร่วมแข่งขัน MMA ซึ่งผู้จัดก็ตรวจสอบร่างกายผ่านเกณฑ์หมดทุกอย่าง เธอไม่มีอวัยวะเพศชาย และค่าฮอร์โมนก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถูกต้อง ดังนั้น คณะกรรมการมวยอาชีพแห่งฟลอริดาจึงอนุมัติให้เธอ แข่งขันได้ใน MMA ประเภทหญิง หลายคนมองนะครับว่ากระแส LGBTQ ที่ผู้คนนั้นเปิดใจยอมรับเรื่องเพศมากขึ้น เป็นจุดสำคัญที่ทำให้ Trans Female ได้รับโอกาสอีกครั้งในการแข่งขัน MMA แม็กลาฟลินในวัย 38 ปี ถูกประกบคู่ให้เจอกับเซลีนโปรโวส นักสู้วัย 32 ปีชาวฝรั่งเศสที่ไมอามี่ โดยก่อนแข่งโปรโวสบอกว่า เธอเคยซ้อมกับผู้ชายมาบ่อยๆ ดังนั้นการต้องเจอกับผู้หญิงข้ามเพศ ก็คิดว่าน่าจะรับมือได้ หลายคนเชื่อว่าตัวโปรโวสเองก็ต้องการสู้ครับ เพราะว่าถ้าหากชนะ เธอก็จะสร้างชื่อเสียงได้อีกเยอะเลย ในฐานะผู้หญิงปกติที่โค่นผู้หญิงข้ามเพศได้ แต่เมื่อการต่อสู้เกิดขึ้นจริงๆ สิ่งที่โปรโวสไม่คาดคิด ก็คือสภาพร่างกายมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนมาก หมัดของโปรโวสทำอะไรแม็กลาฟลินไม่ได้เลย และตอนโดนจับลงกับพื้น เธอก็ไม่สามารถขยับตัวหนีได้ ก่อนสุดท้ายจะโดนท่าล็อกคอ Rear Naked Choke จนต้องขอ tap out ไปตามระเบียบ และเป็นแม็กลาฟลินที่คว้าชัยชนะไปอย่างไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ เมื่อการแข่งขันจบลง ก็เลยเกิดเป็นดราม่าอย่างรุนแรงครับ ว่าเอาจริงๆแล้ว ผู้หญิงข้ามเพศ ควรมาแข่งในกีฬาเดียวกับผู้หญิงหรือเปล่า เพียส มอร์แกน นักเขียนคนดังจาก Daily Mail เขียนโจมตีนะครับ ว่าการกำหนดปริมาณฮอร์โมน มันไม่ได้ไปลดความแข็งแรงลงไปจากเดิมนะสำหรับกีฬาที่ไม่ต้องสัมผัสตัวกัน อย่างวิ่งหรือว่ายกน้ำหนัก ผมคิดว่าผู้หญิงข้ามเพศก็ได้เปรียบอยู่เยอะแล้ว แต่พอมาเป็นกีฬาที่ต้องปะทะกันโดยตรงอย่าง MMA ผู้หญิงปกติไม่มีทางสู้ได้เลย เพียสยกตัวอย่างไว้น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าลองคิดดูนะครับ ว่าถ้าวันหนึ่งฟลอยด์เมเวเตอร์ประกาศว่าเขาขอแปลงเพศ แล้วลงแข่งขันมวยหญิง ถามว่าคุณจะโอเคไหมล่ะ คนที่เห็นแบบเดียวกับเพียสมอร์แกนมีอยู่เยอะ โดยมองว่าคุณเกิดเป็นผู้ชายแล้ว มาลงแข่งร่วมกับผู้หญิง มันก็ไม่ถูกต้องแล้ว มันเกิดความได้เปรียบอย่างมหาศาล แม้จะบอกว่าแปลงเพศแล้วก็ไม่เกี่ยว แต่ฝั่งที่สนับสนุนให้หญิงข้ามเพศได้แข่ง MMA ต่อไปก็มี ยกตัวอย่างเช่นฟอลลอนฟ็อกซ์นักสู้ข้ามเพศคนแรก ที่เปรียบเทียบนะครับ ว่าในอดีตแจ็คกี้โรบินสันนักเบสบอลผิวดำก็เคยโดนวิจารณ์ว่าการเป็นคนผิวดำได้เปรียบคนผิวขาว เพราะว่ามีโครงสร้างร่างกายและส้นเท้าที่ใหญ่กว่า เราจะทำให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นในยุคนี้อีกหรือ ผู้หญิงข้ามเพศ สมควรได้รับการปฏิบัติและความเคารพ มากเท่ากับผู้หญิงคนอื่นๆ ส่วนกลุ่มผู้สนับสนุนสิทธิของทรานส์ก็ต้องคำถามว่า แล้วแบบนี้คนแปลงเพศจะไม่มีสิทธิ์มีเสียงในสังคมเลยหรือ แค่แข่งกีฬาก็ยังไม่ได้ จะไปแข่งร่วมกับชายก็ไม่ได้ ไปแข่งกับหญิงก็โดนปฏิเสธ แบบนี้เป็นการริดรอนสิทธิหรือเปล่า ตอนที่แม็กลาฟลินเอาชนะโปรโวส เธอใส่เสื้อยืดที่มีข้อความบนหน้าอกว่า End Trans Genocide หรือแปลว่า หยุดฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กลุ่มทรานส์ ซึ่งเป็นการบ่งบอกว่า สังคมต้องยอมรับทรานส์ในทุกๆมิติได้แล้ว ควรให้สิทธิต่างๆมากขึ้น ไม่ใช่กดทับเอาไว้ แม็กลาฟลินบอกว่า ตนเองทำทุกอย่างแล้ว เพศก็แปลงแล้ว ฮอร์โมนก็คุมตามกำหนดแล้ว จะเอายังไงอีก คนมันเลือกเกิดมาเป็นผู้หญิงไม่ได้นี่นา เหตุการณ์ทั้งหมดหยุดอยู่ตรงนี้ แต่ก็มีการถกเถียงกันอย่างดุเดือดในโลกออนไลน์ กล่าวคือแม้ว่าเรื่องความหลากหลายทางเพศจะได้รับการยอมรับมากขึ้นก็จริง แต่กับกรณีของทรานส์ที่มาแข่งขันในกีฬาของเพศหญิง มันจะไม่เป็นการเอาเปรียบไปหรือ กลุ่มเฟมินิสต์ตั้งคำถามว่า แบบนี้มันเป็นการทำลายความฝันทางกีฬาของผู้หญิงปกติ เพราะว่าปกติเนี่ยกีฬาประเภทชายเดี่ยว ผู้ชายก็ยึดอยู่แล้ว ถ้าประเภทหญิงเดี่ยว มีคนข้ามเพศมายึดอีก แบบนี้คนที่เกิดมาเป็นหญิง ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมีตัวตนอย่างนั้นสิ แต่คำถามก็วนมาแบบเดิมครับ ว่าแล้วถ้าไม่ให้แข่ง จะจับเอาทรานส์ไปอยู่ตรงไหน หรือจะจัดการแข่งขันเฉพาะทรานส์โดยเฉพาะ แต่ถ้าแบบนั้นก็เป็นการไม่ยอมรับเลยสิ ว่า trans female ก็คือเพศหญิงคนหนึ่ง เพราะว่าในมุมของคนข้ามเพศ ก็อยากเป็นผู้หญิง ไม่ได้อยากเป็นทรานส์ บางคนบอกว่าในวงการบันเทิงคนที่แปลงเพศแล้ว ก็ได้รับการปฏิบัติเหมือนคุณเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเลย แล้วทำไมกับวงการกีฬาถึงจะทำแบบนั้นไม่ได้ล่ะ แบบที่ให้คุณค่าเท่าเทียมกัน ดราม่าเถียงกันไปเถียงกันมาไปกันไม่ถึงไหน แต่ว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ คือแม็คลาฟลินก็น่าจะหาคู่ต่อสู้คนต่อไปได้ยากแล้วครับ เพราะว่ากระแสต่อต้านจากสังคมนั้นมันแรงเสียเหลือเกิน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมีนักสู้หญิงคนไหน อยากจะเอาตัวมาเสี่ยงอีก ลองคิดดูว่าถ้าแม็คลาฟลินได้ต่อสู้ไปเรื่อยๆ แล้วคว้าแชมป์โลก MMA ประเภทหญิงได้ มันจะเป็นอะไรที่น่ากระอักกระอ่วนหรือเปล่า บทสรุปจากเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่าในเคสของ ฟอลลอนฟ็อกซ์ในปี 2014 มาจนถึงเคสของอลาน่า แม็คลาฟลินในปี 2021 แม้ในช่วง 7 ปี สิทธิของคนข้ามเพศจะได้รับการยอมรับมากขึ้น แต่กับกรณีของกีฬามันเป็นอะไรที่แตกต่างกันออกไป เพราะผู้คนที่ไม่เห็นด้วยกับการจับรวมแข่งกับผู้หญิงปกติ ดูจะมีมากกว่าเยอะ ฟังจบแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย ทรานส์ควรได้สิทธิ์แข่งขันร่วมกับ born female หรือไม่ วิเคราะห์บอลจริงจัง อยากฟังความเห็นของทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับ พอดแคสต์ของวิเคราะห์บอลจริงจังเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่ workpoint today พยายามนำสาระความรู้นะครับ เรื่องราวใหม่ๆ มาเสิร์ฟ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันในทุกวันนะครับ ฝากกดติดตามพอดแคสต์และ YouTube ของ workpoint today ในทุกช่องทางนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ